คันนี้มาพอดีเลยลูกค้าถามมากันเยอะ พี่ป๋องครับ
ครับ
ไอ้ตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างครับพี่
ตุ๊กตายกเยื้อง
ใช่ครับพี่
ยกเยื้องครับ
ยกเยื้อง
ใช่
ยกเยื้องทำให้อะไรบ้างพี่
ก็อย่างสมมติว่าเราขี่รถในท่าที่มันเมื่อยเราอาจจะเมื่อยต้นแขนครับผมเนื่องจากแฮนด์มันกว้างเกินไปหรือว่ามันไกลตัวเกินไป
อ่า อ่าเว
แต่อันนี้อันนี้ถ้าเป็นรถกรณีแนว touring นะครับเขาต้องการให้แฮนด์เนี่ยเข้าใกล้หาตัวมากขึ้นและสูงมากขึ้นครับผม
เพื่อจะได้ขับนานๆแล้วไม่เมื่อยหลังใช่ไหมพี่
อ่า ใช่เพื่อให้หลังตรงมากขึ้นครับ
อ่า
อ่าแล้วก็เวลาคุมรถมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วย
ครับ แล้วเวลาติดตั้งเนี่ย อย่าง ADV คันนี้มันต้องขยับสายขยับอะไรไหมพี่
ขยับครับผมขยับเยอะเลยถ้าเป็น เอ็ก เอ นะครับ เอ็ก เอ ขยับเยอะเลยครับผมเพราะว่ามันจะมีสายตัวเบรกมือที่มันจะตึงใช่เราต้องมีขยับด้วย
อ่าสายเบรกมือสายคลัตช์นะครับผม แล้วตะกี้เหมือนผมเห็นพี่ต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อนติดด้วยเหรอ
อือฮึ อ่าใช่ครับเวลาเรายกเข้ามาเยื้องแล้วครับผมเวลาช่วงช่วงที่เราจะยกใส่ร่องแฮนด์เนี่ยสายมันจะตึงมากแล้วก็เลยต้องถอดปั๊มก่อน
ต้องถอดปั๊มก่อนนะครับ
ใช่
เวลาติดตั้ง อ่า รู้แบบนี้แล้วติดตั้งก็ไม่ยากแล้วนะครับ แค่ทำตามนะครับผม โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ป๋องมากครับ
ครับ